สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่นเกมจนหลอนลองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ก็เอ่อวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมชื่อว่า Coral Island คุณควรซื้อเกมนี้ไหม และคุณควรเล่นเกมนี้ไหม ก็เดี๋ยวไปเจอกับ สาม เหตุผลที่ควรซื้อเกมนี้ และ สาม เหตุผลที่คุณยังไม่ควรเล่นเกมนี้ครับ โอเค เอ่อ ผมก็ได้ลองเล่นเกม Coral Island ไปประมาณ สิบ วันในเกมแล้วเนอะอ่ะ แล้วก็ตัวเกมก็จริงๆก็พูดได้เลยว่ามันก็คือ Stardew Valley นั่นแหละ เออ เนื้อเรื่องของเกมนี้มันก็เหมือน Stardew เลย เรามายังเกาะที่เคยอยู่ตอนเด็ก แล้วก็เกาะนี้จะโดนนายทุนน้ำมันเข้าซื้อ เพราะว่าเกาะเสื่อมโทรมจากการโดนน้ำมันแบบรั่วขึ้นมาเนอะ แล้วก็เราก็ต้องพยายามทำให้เกาะมันน่าอยู่ขึ้น โดยทำให้พิพิธภัณฑ์เต็ม กู้ซากอารยธรรมโบราณ ทำให้น้ำทะเลสาย ทำให้นักท่องเที่ยวกลับมา โดยต้องฟื้นฟูระดับเกาะให้มาอยู่ในขั้นที่ A จากที่ตอนนี้มันอยู่ในขั้น F เนอะ ต่ำสุดอะไรประมาณนี้ อ่ะ เหมือนกับ Stardew เลย คือเราปลูกผัก แล้วเราเอาพวกผักเอาของอะไรไปเนี่ยไปใส่ในศาลากลาง แล้วทำให้ศาลากลางมาอัปเกรดมาเพื่อสู้กับตัวในทุนที่จะมาทำลายเมืองของเราเนอะ อ่ะ โอเค แล้วก็สามเหตุผลที่ควรควรซื้อเกมนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เหตุผลหลักเลยก็คือ มันเหมือน Stardew Valley ที่มีกราฟิกดีขึ้น แล้วก็มีคอลเลกชันจับสัตว์จับปลาเนี่ยให้ใส่พิพิธภัณฑ์เหมือนกับ Animal Crossing ด้วย คือคนที่ชอบเล่นเกมปลูกผัก เอ่อ ทำสวนอะไรพวกนี้เนอะ ก็เราก็จะชอบ Harvest Moon เราก็จะชอบ Stardew Valley เราจะชอบ Animal Crossing อยู่แล้ว ซึ่งสิ่งเนี้ยเหมือนเอาทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็อัปเกรดกราฟิกอีก อ่ะ มันก็มีทำไร่ ทำบ้าน ทำสวน ขุดแร่ อัปเกรดบ้าน ซื้อเครื่องครัว จีบคนอะไรเงี้ย เหมือนกันหมดเลย ก็ถ้าใครชอบ Stardew Valley ชอบ Harvest Moon หรือว่าชอบ Animal Crossing เนี่ย ผมว่าเกมนี้น่าจะเหมาะสำหรับคุณด้วย ผมเองชอบ แล้วผมก็เล่นมัน แล้วผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างติดทีเดียว รวมทั้งเกมยังมีเนื้อเรื่องหลักที่มีนอกที่แบบดูเป็นมีการผูกเรื่อง มีการ present ให้เห็นชัด มากกว่า Stardew Valley ที่แบบเราเหมือนจะไปพบปะเจอเองอันนั้นอันนี้ก็คือแบบ เออมี cutscene ให้ มีอะไรหลายๆอย่างให้ที่ทำให้เราเนี่ยอินไปกับเนื้อเรื่องมากขึ้น อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง ก็คือ เอ่อ คุณจะเห็นว่าใน map ที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย มันยังมีส่วนที่เป็นเหมือนแบบเป็น fog ยังเป็นแบบยังเข้าไม่ถึงเนื้ออีกหลายจุด รวมทั้งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มีสถาปัตยกรรมอะไรแปลกๆที่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉะนั้นข้อสองก็คือดูเหมือนเกมนี้จะ develop ให้มีอะไรให้เราทำอีกเยอะ ดู แล้วก็แบบนอกจากมีได้ทำอีกเยอะแล้ว ตัวเกมก็เนื้อเรื่อง สามารถพาเราไปหลาย ๆ ที่ยังมีอีกจุดที่ยังเข้าไปถึงไม่ได้ ยังปลดไม่ได้อีกหลายจุด คือถ้าซื้อแล้วก็ดูเหมือนว่าในอนาคตเนี่ยจะยังมีให้ทำอะไรอีกเยอะ แล้วก็ดูเหมือนจะเล่นได้ยาวๆเลยค่อนข้างน่าจะคุ้มค่า แล้วก็ข้อสามครับ ตัวละครที่จีบเยอะมาก คือในมันมีแบบมันยังมีหน้าตัวละครทั้งหมดอะเนอะแล้วเราก็จะเห็นว่าแต่ละครเราจะเห็นตัวละครที่ค่อนข้างออกแบบมาได้ดี แต่ละคนมี diversity ดี มีแบบมีคนแบบใส่ฮิญาบก็มีมีคนแบบผู้หญิงแบบมีตั้งแต่แบบแบบผู้หญิงที่ชอบเล่นกีฬา ผู้หญิงที่รักสวยรักงามผู้หญิงหญิง หรือว่าผู้ชายที่แบบเอ่อผู้ชายแบบผิวดำผู้ชายมีรอยสักแบบมีตัวเลือกหลายแบบที่คนหลาย ๆ คนอาจจะทำให้แบบเราเข้าถึงหลาย ๆ คนได้ อ่ะผมเองก็แอบเล็งไว้ว่าจะจีบใครไว้แล้วสองคนผมถ้าใครตาดีๆจะเห็นว่าที่เลื่อนๆไปเนี่ยผมมี favorite ไว้แล้ว ลองเข้าไปดูกันได้ แต่ผมคิดว่าเออคุณสามารถหา waifu หรือ husbando ในนี้ได้เลย เกมทำออกมาออกแบบตัวละครมาได้ดีมาก อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสามข้อกับทำไมคุณถึงควรซื้อเกมนี้ และต่อไปก็คือทำไมซื้อแล้วยังไม่ควรเล่น ก่อนอื่นข้อแรกที่ทำไมคุณยังไม่ควรเล่นเกมนี้ก็คือ หนึ่ง มันก็ยังเป็น early access เนอะ มันยังอัปเดตไม่สมบูรณ์ และสิ่งที่มันไม่สมบูรณ์ข้อหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกติด ที่ผมรู้สึกขัดใจเนี่ย ก็คือมันยังมีเหตุการณ์และวันเกิดยังไม่ได้กำหนด อ่ะ คนที่แบบเล่นเกมปลูกผักจริงจังก็จะรู้เนอะว่า เอ่อ เหตุการณ์มันจะมีเหตุการณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งแบบถ้าเราพลาดณวันนั้นแล้วอ่ะ เรากว่าเราจะย้อนกลับมาอีกอ่ะ มันก็คือปีหน้าเลย ฉะนั้นบางทีแบบเวลาเราลืมอะไรเราถึงกับต้องโหลด save กลับมาเนอะ เพราะว่า เอ่อ วันสำคัญในแต่ละปีอ่ะ มันค่อนข้างมีความหมายในการเล่นเกมพวกเกมปลูกผักพวกนี้ แต่ว่าเกมเนี้ยมันยังไม่กำหนดวันเกิดหลายๆคน ซึ่ง อ้าว แล้วเกิดแบบสมมุติเราเล่นไปแล้วคนนี้เพิ่งมีวันเกิดก่อนหน้าที่ช่วงที่เราเล่นไปแล้วล่ะ เราก็อดให้ของขวัญวันเกิดเขา เกิดสมมติเกมมีกำหนดให้เล่นแค่สามปีเงี้ย ตอนนี้มันยังไม่มีกำหนดเนอะ เกิดเกมกำหนดให้เล่นแค่สามปี แล้วเราจะทำยังไง เราก็พลาดวันเกิดเขาไปหนึ่ง หนึ่งครั้ง อะไรเงี้ย อาจจะทำให้เกิดหลุดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็เจองานเทศกาลครั้งแรก อ่า แน่นอนเกมปลูกผักต้องมีงานเทศกาลที่ให้เราเข้าไปร่วมเป็นวันสำคัญแต่ละวันนะเนอะ และปรากฏว่านี่คือสิ่งที่เจอครับ วันที่เหมือนใส่หม้อรวมเนี่ย เรายังใส่ของไปไม่ได้ และมันทำให้เราไม่สามารถจบอีเวนต์นี้ได้ ไม่เข้าใจว่าเกมทำไมถึงทำแบบนี้ ทั้งๆที่นี่เป็นอีเวนต์เทศกาลแรกที่ผู้เล่นจะได้เจอ แต่กลับยังไม่สามารถทำให้มันจบได้ และถึงพอผมใส่ไม่ได้ปุ๊บ พอไปคุยกับนายก นายกก็บอกว่าแบบ อ้าว จะกลับแล้วเหรอ คุณยังไม่ได้เข้าร่วมเลยนะ พอมันทำให้รู้สึกว่าแบบเสียความรู้สึกในการเล่น ครั้ง ครั้งนั้นที่เป็นเหตุการณ์แบบอีเวนต์แรกของเกมอ่ะ แต่มันทำให้แบบเสียความรู้สึกว่าแบบเหมือนเราทำไม่สำเร็จและ เราจะทำให้สำเร็จได้ก็ต้องปีหน้าอีกทีเงี้ยเหรอ ต้องรอให้เกมอัปเดต แล้วเราต้องเล่นจนครบอีกปีหนึ่งกว่าจะมาเจออีกทีนึงอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบอันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่ะ ก็ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเหตุการณ์แล้ววันเกิดยังไม่ได้กำหนดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อสอง ก็คือ ถ้าเกิดการอัปเดต save เกมของคุณจะหาย อ่ะ เขาบอกเขาคือทาง developer อ่ะเขาก็พูดแล้วแหละว่า save เกมของคุณอ่ะ มันจะไม่ได้หายไปทั้งหมด เออ progress ของเกมอ่ะ แบบคุณทำอะไรไปบ้าง อาจจะหายไปบ้าง แต่เงินยังอยู่ ของในกระเป๋ายังอยู่ สภาพ skill ของคุณยังอยู่ สภาพไร่ของคุณยังเหมือนเดิม แต่แบบอาจจะกลับมาที่วันแรกของเกมเนี้ยเหรอ ก็รู้สึกว่าไม่โอเค คือแบบเราเองก็เล่นมันก็เป็นไปตามเหตุการณ์นะเนอะ คือถ้าเกิดมีอัปเดตแล้ว save เกมหาย แล้วก็แบบ คือเกมมันก็ไม่ได้ใช้เวลาน้อยเนอะหนึ่งวันมันประมาณสิบ ห้าถึงยี่สิบนาทีเกมอะนะ ไอ้สิบห้าถึงยี่สิบนาทีชีวิตจริงอะ ถ้าสมมติเล่นไป ผมเล่นไปประมาณแบบห้าชั่วโมง มันก็ผ่านไปประมาณสิบวันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันถ้าเล่นแล้ว save เกมหายแล้วก็จะเหนื่อยกับการเล่นฟรีมันก็แบบ นิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ยิ่งมีตอนที่ผมเล่นเสร็จใช่ไหม ผมเล่นไปไปประมาณเก้าวันปุ๊บ แล้วมันมีอัปเดต ผมกลับมาปุ๊บ อ้าว save เกมผมหาย แล้วก็แบบ search มาก็ยังไม่ขึ้นว่ามีใครมีปัญหาอะไร เขาเขียนไว้อยู่แล้วว่า save เกมอาจจะหาย ผมก็แบบ อ้าว เซ็งนะ แล้วผมก็เลยเริ่มเริ่มเล่นเกมใหม่อีกครั้งหนึ่ง จนมาเจออีเวนท์ที่ผมบอก แล้วปรากฏว่าพอวันที่มาเจอปุ๊บ อ่ะผมก็กลับมาเล่นอีกทีนึงปุ๊บ อ้าว save เกมของก่อนหน้านั้นอ่ะ มันมาทับ save เกมใหม่ผมอีก ผมก็แบบเอ้า แล้วของใหม่ที่ผมทำได้ดีกว่าเพราะผมรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้ว อยู่ก็หายไปแล้ว save เกมเก่าที่ผมแบบทดลองนู่นทดลองนี่ก็กลับมาแบบ แล้วอย่างนี้แบบเมื่อไหร่มันจะถึงโอเคสักทีอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ว่ามันมีสอง save เกมนะ save เกมใหม่หาย save เกมเก่ามาทับอะไรเงี้ยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่ะ เหตุผลอันที่สามที่คุณยังไม่ควรเล่นนะครับ ก็คือ เอ่อ ใน roadmap ของเกมที่เขาตั้งใจจะพัฒนาไว้อะ มันมี multiplayer ด้วย ก็คือคนอื่นสามารถมาร่วมทำเกม ไอ้ไปร่วมทำสวนในเกมของคุณได้ อ อ่ะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญมาก เพราะว่าผมเคยเล่น Stardew Valley ตอนที่มันเป็น multiplayer แบบให้เพื่อนมาเล่นกัน สามสี่ คนเนี่ย สนุกมาก และการทำสวนมันลื่นไหล มันทำให้การจัดการทำงานมันมีประสิทธิภาพมาก ก็คือคนนู้นไปทำอย่างนึงคนนี้ไปทำอย่างนึง แล้วในเกมอะ stamina มันค่อนข้างจำกัด อย่างแบบรดน้ำในสวน คือมันมี stamina ประมาณ สี่ร้อย ครั้งใช้ทำงานอะไรก็ตามใช้ก็ใช้ไปสาม stamina ซึ่ง รดน้ำที่หนึ่งสาม stamina เงี้ย อ่ะ ถ้าเรามีแปลงใหญ่หน่อย ก็ หมดแหละร้อยสองร้อยอันร้อยสองร้อย stamina เหลือเอาไปขุดแร่ไม่เหลืออะไรอะไรก็ต้องกินอาหารเสริมเพิ่มอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีหลายๆคนมาเล่นมันก็จะทำให้แบ่งงาน คนนึงรดน้ำคนนึงไปหาแร่อะไรเงี้ย มันจะทำให้ ของหลาย ๆ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และผมคิดว่า ผมอ่ะ จะไม่เล่นเกมนี้ จนกว่า multiplayer มันจะมา เพราะเมื่อ multiplayer มาปุ๊บ การทำงานทำสวนอะไร จะมีประสิทธิภาพและคุณจะเล่นเกมนี้อย่างสนุกมากเหมือนที่ผมเคยเล่นกับ Stardew Valley โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับ สาม เหตุผลที่คุณควรซื้อเกมนี้ แล้วก็ สาม เหตุผลที่คุณยังไม่ควรเล่นเกมนี้ เออเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ว่าแบบเออผมเห็นเป็นงี้อย่างนั้นนะก็มาคุยกันได้ ส่วนใครที่ชอบคลิปของผมที่ทำอะไรแบบนี้ก็สามารถกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ได้ตามสะดวกเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมจะได้มีทำคลิปใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเติม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
Jamendo dot com. Jamendo dot com.